มา
มาค่ะ
เอาละครับไปยินดีกับหนึ่งล้านเล็กนะ
ครับ
ก็ไม่ทำให้ซ้อเอผิดหวังเลยวันนี้
ค่ะ
ซ้อเออ่ะถามซ้อเอก่อนดีกว่าซ้อเอบอกฟุกวางเกมวางแผนก่อนชกยังไงครับ
ก็เขารู้หน้าที่อยู่แล้ว แล้วก็รู้ตัวเองอยู่แล้วว่าเขาต้องเอาชนะลูกไหนก็
โอ้
แค่ขออย่างเดียว อย่าแตก แต่ก็แตก
<laughs> แตกยกสุดท้ายด้วย
ใช่ค่ะ
จังหวะที่ไป
บอกให้ต่อยให้ต่อยรัดกุมเพราะว่า
ไปประมาทเนาะครับ
อืมอ๋อ
เวลา หนึ่งเล็กมีมีจุดบอดตรงที่ว่าเวลาโมโหแล้วคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้
ครับ อ๋อจุดนี้ใช่ไหมที่ต้องแก้ไข
ค่ะ แล้วเวลาเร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 าคุมอารมณ์อารมณ์ตัวเองไม่ได้เนี่ย
ครับ
จะไปบู๊กับเขาแล้วเปิดหน้าก็แตกอีก
อืมอ๋อ อ๋อตรงนี้ที่ต้องไปกำชับอีกทีหนึ่งซ้อเอ
ค่ะ ก็เราก็เน้นเน้นล่างมาเน้นล่างระแวงล่างแล้วก็ขึ้นบนก็ตามแผนนะคะ
ครับผม ครับ ซ้อเอผ่านไปถึงรอบชิงชนะเลิศแล้วเนี่ยมีอะไรที่กังวลใจอะไรบ้างครับเพราะว่าคู่ต่อสู้ตอนนี้ก็รอกำลังชก
อืม ก็กังวลทั้งคู่แหละค่ะ เพราะว่าหนึ่งเล็กแพ้มาทั้งคู่เลยแต่ตอนนั้น
อ๋อ
เอ่อ ก่อนที่จะหยุดไปชนะทูเจริญที่นี่สวยงามมาก
ครับ อืมอืม
แต่วันนั้นมันเป็นการชั่งน้ำหนักเช้าแล้วชกเย็น แต่มันมีผลตรงที่ว่าเขาชั่งก่อนวันหนึ่งแล้วชกอีกวันนึงเนี่ย
ครับ
หนึ่งเล็กก็ตัวเล็กกว่าทูเจริญมาก
อืม
ถ้าสมมติทูเจริญชนะกัปตัน
ครับผม ครับครับผม
กัปตันก็ตอนนี้ถ้าถ้ากัปตันชนะทูเจริญวันนี้เอกคิดว่าสนุกแน่นอนค่ะ
ครับ อ่าซ้อเอคิดว่าคิดคิดว่า
ค่ะ เพราะว่าตอนนั้นที่หนึ่งล้านเอ่อกลับมาครั้งแรกเจอกัปตันเลยก็เลยดูว่าไม่มีร่างกายดู
ครับ อืม
ร่างกายยังไม่ดี
เหมือนแพ้ขาดใช่ร่างกายไม่ดีแต่ว่าตอนนี้
อ๋อ เออ
น้องกลับมาเหมือนหนึ่งล้านเล็กคนเดิมถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
อ๋อ ตอนตอน
พูดพูด
ตอนเนี้ย
ตอนที่ได้
พูดพูดพูดถึงณณตอนนี้ครับ
เออเออ
ค่ะณตอนเนี้ยค่ะ
และ ระหว่างกัปตันกับชูเจริญซ้อเอ๋ถ้าเลือกได้อยากจะเจอใครครับ
อยากเจอกัปตันมากกว่าค่ะเพราะว่าตัวน้องไม่ห่างกันมากแพ้ชนะเอ๋ไม่รู้แต่อย่างน้อยถึงแพ้ก็เจ็บไม่เยอะแต่แต่ต่อยกับทูเจริญอ่ะน้องชั่งก่อนวันหนึ่งอย่างอย่างที่พวกเรารู้กันอยู่แล้วแต่ถ้าชั่งเช้าชั่งเช้าชกเย็นเนี่ยเอ๋ไม่กลัวเลย
อ๋อ อืมอืมอืม ครับผม ครับ อืม ครับผม อืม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 
นะคะมันก็มีผลที่ว่าเขาตัวใหญ่เขาก็ต้องลดเยอะ
ครับ
เขาฟื้นไม่ทัน
ใช่
นี่ก็คือรอบชิงชนะเลิศช่างเช้าชกเย็น
ใช่ใช่ใช่เหมือนเหมือนเดิมค่ะช่างช่างช่างวันหนึ่งชิงชนะ
อ่า อ๋อช่างวันหนึ่งอ๋อ
ใช่ไหมชิงชนะเลิศ
ใช่ใช่ก่อนมันหนึ่ง
ชั่งก่อนวันหนึ่งชั่งก่อนวันหนึ่งชูเจริญฟื้นฟื้นเขาเหมือนพ่อกับลูกต่อยกันเลย
อ๋อช่างก่อนวันหนึ่ง เออเออ เออ
แต่กัปตันถึงน้ำหนักเขาเต็มเวทแต่ส่วนสูงก็เท่ากัน
ครับ คือได้วัดได้เหวี่ยงกัน
ใช่ใช่ใช่คือคือเอ๋ไม่ไม่ไม่กลัวแพ้ไม่กลัวไม่กลัวแพ้กลัวชนะแต่กลัวลูกเจ็บมากกว่า
ครับผม ครับ ครับผม อ๋อ
เพราะว่า แพ้ชนะเอ๋มันมันแพ้ชนะได้อยู่แล้วเพราะสามคนนี้เขาต่อยวนกันมาเป็นเคยชินกันแล้วอ่ะเหมือนเคยชิมลางกันมาแล้วค่ะแต่ว่าการที่มันมีผลแค่ว่าชั่งก่อนวันหนึ่ง
ครับผม ครับผม ครับ ครับ
มันมีผลกับทูเจริญมากมาย
ความหวังลึกๆมวยรอบนี้ลึกๆถึงแชมป์ไหมครับ
เอวทุกคนเข้ามาอยากได้แชมป์หมดแหละแล้วหนึ่งนันเล็กเขาก็เขาอยากกลับมาชกเพราะว่ามวยรอบ
อืม อืม
อาร์ ดับเบิลยู เอส โดยเฉพาะเลย
ครับโอ้โหครับผมเอาละครับอาซ้อเอฝากแฟนมวยติดตามหนึ่งล้านเล็กหน่อยครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ฝากขอบคุณแล้วก็ฝากติดตามนะคะค่ายมวยจิตรเมืองนนท์หนึ่งและเล็กจิตรเมืองนนท์แล้วก็เอฟซี
ครับ
จิตรเมืองนนท์ทุกคนนะคะพวกเราก็
อืม
ทำเต็มที่แล้ว
ทำหน้าที่บนเวทีทุกคนเต็มที่ค่ะไม่ว่าผลจะออกมาแพ้หรือชนะพวกเราสู้สุดตัว
ครับ
ครับ
สุดสุดลมหายใจอยู่แล้วเพราะสไตล์นั้นก็ถ้าสวม
ครับ
รู้ๆกันอยู่
นามค่ะสวมนามสกุลจิตรเมืองนนท์แล้วก็พีชีพอยู่แล้วค่ะ
อ่า
ค่ะ
อ่าพกอ่ะ เกมการชกวันนี้นี่เรามั่นใจขนาดไหนครับ
ก็มั่นใจตั้งแต่ยกแรกอะครับ
ก่อนชก อ๋อทำไมถึงมั่นใจขนาดนั้น
น้องน้องเขาโดนเตะขาแล้วมีอาการ
คือคือ
อ๋อรู้เลยใช่ไหม
ครับ
คือคือเอ๋เอ๋ไม่ค่อยหวั่นวันนี้เพราะว่ากระดูกการผ่านมวยเอ๋เชื่อว่าของเอ๋ดีกว่าแน่นอนค่ะดีกว่าตัวอื่นที่เราเจอมา
ตอนนั้น ครับ อื ม ครับผมครับผม
เพราะว่าน้องเพิ่งจะสดขึ้นมาแต่เขาได้รูปร่างแต่ถามว่าถ้าถ้าถ้าเตะเราเขาเจ็บแน่กระดูกหนึ่งเล็กเขา
ครับ อืมเออ ครับ
ถ้าพูดง่ายๆตอนเขาสดขึ้นมาต้องมีห้าหนึ่ง
โอ้โหยกยกสองที่ได้นับเนี่ยจังหวัดนั้นนี่คือเข้าไปนี่
กะบวกอยู่แล้วครับกะ
มั่นใจเลยใช่ไหมกะกะบวกคือขอสักหมัดใช่ไหมหรือยังไง
ครับ ไม่ครับก็กะบวกเข้าไปบวกแล้วก็กะบวกหมัดบวกศอกแล้วเพราะเขาโดนขามีอาการแล้วเราเขาระแวงขาแล้วเราก็
คือ ใช่คือคือคือ
ฟุกฟุกไม่กลัวไม่กลัวที่จะโดนสวนมาแล้วก็
ไม่ไม่เราเรา
ไม่
พลาดเหรอ
เราเราวางแผนมาว่าเราเตะขาไงเตะขาพอตอนนี้เขาเริ่มเจ็บเริ่มระแวงขาเขาจะไประแวงว่าฟุกจะเตะ
อ๋อ อืมอืมอ๋อ
ครับ
ครับผม
แล้วความเป็นมวยเรากระดูกมวยเราพอเขาระแวงปุ๊บเราขึ้นบนเขาไม่ทันระวังหรอก
อ๋อ
และและช่วงกลางยกสองเกิดอะไรขึ้นครับที่เห็นเถียงกันกับน้องน้องเพชรธงชัย
น้องเอาคางดันดันตาครับ
เออ
ผมก็เลย
อ๋อก็เลยบอกกรรมการ
ผมผมผมก็เลยบอกบอกน้องไปว่า
อย่าทำแบบนี้
อย่าทำแบบนี้ครับมัน
อ๋อ
มันมันไม่อยู่ในกติกา
อืมอืมก็
แต่หลายคนสงสัย
ครับ
ครับ
มากเลยว่าเถียงอะไรกันบนกลางเวที
ใช่ใช่เขาเข้าใจกันดีแล้วใช่ไหม
ครับผม
แต่แต่น้องก็น่าจะเจ็บอยู่แล้วเขา
เออ
ใช่ครับ
ก็เลยแบบ
ของ
เออ
<laughs> หาตัวช่วยหลายๆอย่าง
ผมของผม ของของผมก็บอกน้องแหละครับว่าว่าอย่าทำแบบนี้มัน
ครับผมมันมันอาจจะเป็นเทคนิคหรืออะไร
ใช่มันมันเป็นเทคนิคของนักมวยแล้วครับ
ใช่ไหม
แต่
เออ
แต่มันก็ไม่สมควร
อ๋อคือ
ครับเราต้องมีน้ำใจนักกีฬามากกว่านี้
อ๋อก็เลยก็เลย
ถามว่าผมทำได้ไหมนี่ผมหนวดยาวกว่าเขาอีกผมจะถูก็ได้
เออ เออแล้วทำไมวันนี้ไม่ไม่โกนหนวดเพราะว่าอะไรไง
ครับก็อยากไว้ให้มันทรงเท่ๆคูลๆ
ขู่ขู่ขู่ ขู่คู่ต่อสู้ค่ะเพราะว่าเพราะว่าตัวเตี้ยของเขาต้องเอาหนวดขู่
เออ ครับ เหมือนซ้อเอบอกว่าอ่าคุมอารมณ์ไม่อยู่ก็คือช่วงปลายยกสามคือจริงๆแล้วคะแนนนี่นำ
ขู่น้องขู่น้อง
ไม่ครับ
มันขาดแล้วมันทำไมถึงต้องไปลุยอย่างนั้น
ถามว่าคู่ ถามว่าของคุมอยู่แล้ว แต่ก็
เออ
เราก็ไม่อยากถอยมากก็
อ๋อคือกะกระบวก
คือคือเรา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 มาชกสามยกอะพวกเราอะ entertain ให้เต็มที่อยู่แล้วไม่
ครับผม
ครับ
อืมอืม
ว่าจะเป็นเวทีไหนเพราะว่า
ครับผม
นามสกุลเราอะเรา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 เหมือนเราได้ค่าตัวเขาเนี่ยเราอยากทำให้ทุ่มเท
ครับผม
ใช่ครับ
ให้สุดให้สุดค่าค่าตัวที่เราได้อะค่ะ
ครับผม ฮะ
ผม
ครับผม
เพราะพวกเราอะ
เออ
เราจะวางแผนกันมาอยู่ค่ายอยู่แล้ว
ครับ
ใช่ครับ ผมผมอยาก entertain ให้ฝรั่ง
เออใช่
เขาที่เขามาดูผมให้เขาภูมิใจฉะนั้นผมไม่ออกไปเต้นออกไป
เออ
เป็นลิง
เต้น
ถามนิดถาม
เป็นคาง
เต้นก็เป็นรองสองหนึ่งแล้วนะถ้าถ้าเล่นกับมันนะ
นิดนึง ถามนิดนึง ถ้าถ้าถ้าเต้นเนี่ยไปจดลิขสิทธิ์หรือยังครับ
ก็
<laughs> เอ้าสุดท้ายนี้
อันนี้ค่ะอันนี้
ฟุกเข้าไปเข้าไป
ถาม
นี่ครับ
ชิงชนะเลิศเข้าไปชิง
ถามคนนี้หน่อยถามคนนี้หน่อย
นี่
ชนะเลิศ
ครูมวยครูมวยค่ะ
อ่ะ
คนนี้สอนต่อยหมัดเตะขาครับ
อ่า
ต่อยหมัดต่อยขา
ครูครับครูครับ
ครับ
เตะหมัด
วันนี้กำชับบอกบอกฟุกยังไงครับ
ผมบอก
บอกยังไงฮะ
บอกว่าวันเนี้ย
ให้ไปยืนแค่
ตรงนี้ต้องเพิ่มเติมเยอะๆหน่อยหมัดยับซ้ายแล้วก็
อ๋อหมัดหมัดยับซ้ายเออ
คุมอารมณ์ให้อยู่
อ๋อมีมีสองอย่างที่ครูครูบอก
คุมอารมณ์อยู่อย่างเดียวเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกเขาดิ
จะต่อยผิดกับไม่มี
มันยังไม่ชนะไม่ใช่เหรอ
กำลังนั่นอยู่
ความโมโหดุดันขึ้นไปอะไร
ไปยืน ให้ใคร
อ๋อครับผม
พอเขาเครียดเขาโมโหเนี่ยมันความคิดอย่างอื่นมันไม่มา
ครับครับผมอืม
เดี๋ยวแป๊บนึง
ทรงมวยก็จะผิดกัน
สรุปเลยค่ะเดี๋ยวฟุกต้องไปยืน
ครับผมอ่ะ ฟุกสุดท้ายแล้วนี่ รอบชิงชนะเลิศนี่มั่นใจยังไงเอาบอกแฟนมวยหน่อยเอา
ก็
มาบอกกันเลย
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแพ้ชนะมันเกมกีฬาครับ
อ่า อ่า
พวกเราทำเต็มที่
เพราะผมไม่คาดหวังอยู่แล้ว
อืม
ตั้งแต่รอบแรกตั้งแต่ไฟต์แรกที่เข้ามา ผมไม่เคยคาดหวัง
ครับผม ครับ
ถามว่าผมได้ชิงนี่มันเป็นบุญวาสนาผมนักหนาแล้ว
อ่า ครับผม
แพ้ชนะมันอีกเรื่องครับ
แพ้
มันอยู่ที่บุญวาสนา ขอให้ทุกคนช่วยเชียร์ช่วยกำลังเป็นกำลังใจให้ด้วย ผมจะตั้งใจซ้อมตั้งใจทำหน้าที่บนเวทีให้ดีที่สุดครับ
ครับผม เอาละครับนี่คือฟุกนะครับแผลแผลนี่แล้วแผลนี่ก็